หลายๆ องค์กรนะครับมีคนเก่งๆเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับแต่มีปัญหาว่าเอ๊ะทำไมคนเก่งๆเนี่ยไม่สามารถทำงานในองค์กรได้นะครับ HR นะครับหรือว่าประสบการณ์จากผู้บริหารงานบุคคลนะครับเขาก็ให้ข้อสังเกตนะครับว่า เราจำเป็นที่จะต้องดูสาเหตุว่าทำไมคนเก่งๆไม่สามารถทำงานอยู่กับเราได้6สาเหตุลองเช็คดูนะครับว่าในองค์กรนั้นท่านมีสาเหตุนั้นอยู่หรือเปล่า1นะครับหัวหน้างานหรือว่าผู้ประกอบการบริหารงานไม่เป็นนะครับไม่มีความรู้ไม่มีทักษะไม่มีความเข้าใจคนเวลาบริหารงานไปเจอคนที่เป็นมืออาชีพหรือคนเก่งๆมานะครับพอเขาทำงานไปสักพักเขาเริ่มรู้สึกว่าเขามั่วแล้วก็การทำงานไม่ถูกต้องไม่มีแบบแผนในการทำงานเขาเบื่อนะครับหรือว่าเขารับไม่ได้เนี่ยเขาก็จะออกจากงานไปนะครับข้อที่2นะครับก็คือในส่วนของนะครับข้อที่2คือให้คนเก่งๆเนี่ยทำงานหนักเกินไปหรือทำงานไม่ตามบทบาทหน้าที่ที่เขาได้รับนะครับบางทีค่าตอบแทนหรือว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับถ้าเราให้เขาทำหนักเกินไปหรือไม่ใช่หน้าที่เขาเนี่ยคนเก่งๆเขาก็ฉลาดนะครับเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับเขาก็ต้องไปหางานที่มันตรงนะครับแล้วก็งานที่เขาสามารถที่จะรับไหวในการทำงานนะครับข้อที่3นะครับค่าตอบแทนน้อยเกินไปนะครับตรงนี้สำคัญเราต้องดูนี่ครับว่าคนเก่งๆเนี่ยนะครับปกติเขามีรายได้อยู่เท่าไหร่เขามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถ้าเราให้เขาน้อยเกินความสามารถแล้วยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่เก่งที่ดีนะครับเขามีทางเลือกที่จะต้องไปที่อื่นอย่างแน่นอนนะครับต่อมาข้อที่4นะครับสวัสดิการไม่ตอบโจทย์นะครับไม่มีค่าสวัสดิการอะไรเลยค่ารักษาพยาบาลการเดินทางเบี้ยเลี้ยงพิเศษโบนัสถ้าไม่สามารถที่จะให้นะครับหรือว่าพอที่จะสมน้ำสมเนื้อเขานะครับเขาก็ต้องเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอย่างแน่นอนเขาถึงอยู่ไม่ได้นะครับต่อมานะครับข้อที่5นะครับไม่มีโอกาสเติบโตคือทำงานไปแล้วตันยิ่งเป็นประเภทที่งานในระบบครอบครัวเป็นผู้บริหารหมดนะครับหรือว่าเล่นพรรคเล่นพวกเนี่ยนะครับโอกาสการเติบโตไม่มีนะครับแน่นอนหรือว่าเติบโตได้แต่ว่าช้ามากนะครับไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามความสามารถเนี่ยนะครับคนเก่งๆเขาก็น้อยใจนะครับต่อมาข้อที่6นะครับก็คือการเมืองในองค์กรนะครับในการทำงานแน่นอนนะถ้าผู้บริหารหัวหน้าเลือกที่รักมักที่ชังนะครับจากผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดเด็กใครเด็กมันนะครับคนเก่งๆเนี่ยเขาทำงานด้วยเขาก็ต้องปวดหัวนะครับไม่อยากอยู่ในองค์กรนั้นต่อไปอย่างแน่นอนแปลว่าวันนี้ถ้าเราไม่อยากให้คนเก่งๆออกจากองค์กรนะครับให้เช็ค6อย่างที่โค้ชเค้กบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหัวหน้าผู้บริหารนะครับการทำงานอัตราการตอบแทนสวัสดิการนะครับแล้วก็ความไม่ยุติธรรมในองค์กรถ้าเผื่อท่านดูดีแล้วนะครับเช็คดีแล้วรับรองปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ